โอ้อะไรเนี่ยตายอีกแล้วเหรอตายต้องเริ่มใหม่อีกแล้วอะ เอาใหม่ก็ได้
โอ้ย กว่าจะหามาได้นี่หายากมากเลยเนี่ยของหมดตลาดตลอดเลยเนี่ยนี่ในที่สุดเราก็ได้ขนมมาแล้วทุกคน ทุกคนคงจะรู้สิว่าเราจะเอามาทำอะไรวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะทุกคนเราก็เลยจะเอาขนมเนี่ยเอามาทำเป็นกระทงนะแต่ถ้าเกิดทำคนเดียวมันจะน่าเบื่อเราเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปชวนน้องโฟกัสว่าแต่น้องโฟกัสอยู่ไหนทุกคนเฮ้ยเอ้าโฟกัส
อะไรพี่บอย
นี่ โทษทีเกือบโดนหน้านี่โฟกัสฟิล์มไปซื้อขนมมานะฟิล์มว่านะเรามาทำกระทงแข่งกันไหม
ทำกระทงเหรอ
วันลอยกระทงทั้งทีนะโฟกัส
จริงด้วยสิ วันนี้วันลอยกระทงนี่
มีแค่ปีละครั้งนะ
เราลืมไปได้ไงเอ้ยอย่าเพิ่งสิ
ถ้าเกิดเราเนี่ย อ๋อ
นี่วันลอยกระทงนี่ที่เราลืมไปได้ไงเนี่ยโอ้พี่ฟิล์มเลยที่พี่ฟิล์มซื้อขนมมาเยอะเลยเนี่ยนี่ใช่ขนมที่ทำกระทงปะ
ใช่ ใช่อันนี้เลยอันนี้เลย
อุ้ยน่าสนใจอ่ะ โฟกัสว่า เรามาทำกระทงดีกว่าไหม
ไปนี่โฟกัสฟิล์มเตรียมของมาข้างนอกแล้วว่าไง
แต่โฟกัสว่าถ้าเราอะทำกระทงกันเฉยๆมันจะน่าเบื่อนะพี่ฟิล์ม งั้นโฟกัสว่าเรามาแข่งกันดีกว่า
เอ้า
ว่าปีเนี้ยกระทงของใครจะเลิศ มากกว่ากัน
ฟิล์มก็บอกไปแล้วพี่ก็ชวนแข่งไปแล้วนี่โฟกัสเมื่อกี้ไม่ได้ฟังหรือไง
ก็ไม่ได้ยินนะ ก็เมื่อกี้ตัวเองอยู่ตรงนู้น
ไหน ไม่ฟิล์มเดินมาพูดตรงนี้แล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษไม่ได้ยินไม่ได้ยินช่วงนี้หูไม่ค่อยดี
ได้ ถ้าอยากรู้นะว่าของใครสวยกว่ากันนะ งั้นทุกคน ตามพี่ฟิล์มมาเลย มานี่มันจัดโต๊ะแล้วโฟกัส
โอ้ยฟิล์มเตรียมของไวจังอะ
นี่เลย
โอ้
นี่
มีอะไรบ้างเนี่ยมีธูปกับ
เทียน
เทียนใช่ไหมแล้วก็มีฟองน้ำ
ใช่ ใช่เอาเราเนี่ยจะเอาน้ำมาติดขนมเนี่ยให้มันติดกันนะเอามาทาให้มันติดกัน
อ๋อโอเค แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยฟิล์ม
อันนี้เอามาเป็นเขาเรียกว่าขนาดของกระทงเราไงโฟกัสใส่หมวกก็ได้นะเอาไว้ใส่หมวกก็ได้แต่ฟิล์มไม่ใส่หรอกนี่
หัวเลย มา
ว่าจะทำเป็นรูปอะไรกันจะใช้สีอะไรมั่ง
โฟกัสเหรอโฟกัสนะวันนี้ที่โฟกัสอยากทำที่สุดเลยก็คือรูปเลยนะเป็ดไง
รูปเป็ดเหรอ
เป็ดกาบกาบกาบ
แล้วกันจะแข่งกับฟิล์มอ่ะกันไม่เคยรู้ซะแล้วนะ เพราะตอนม.4 อ่ะฟิล์มลงทำกระทงอ่ะฟิล์มได้รองชนะเลิศอันดับ2เอ้ยรองชนะเลิศอะโฟกัสฟิล์มเนี่ย โคตรโหดแล้วพอตอนขึ้นม.5
นี่
นะทุกคนฟิล์มเนี่ย ไม่ได้ลงนะแต่ฟิล์มเนี่ยไปลง rank แทนนะทุกคนติดเกมในช่วงนั้นนะแล้วพอช่วงม.6 นะฟิล์มลงไงนะฟิล์มลงแต่ฟิล์มไม่ได้ลงแต่ฟิล์มไม่ได้ลงกระทงนะฟิล์มลงรอดอเพราะฟิล์มต้องไปเรียนไง
โอ้ยหก อะไรอ่ะพูดไปเรื่อยเลย
<coughs> พูดเยอะไปหน่อยอากาศเย็นนะทุกคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
มานี่ วันนี้นะโฟกัสนะจะใช้
อย่าลืมนะทุกคน ห่มผ้าห่มอะไรให้เรียบร้อยนะห่มผ้าห่มเสร็จแล้วไงต่อนอนไงทำไมไม่นอนอ่ะน้อยแล้วเปิดคลิปปิดคลิปเลยตอนนี้ดึกแล้วเข้าใจไหมแอบพ่อแม่ดูคลิปป่ะเนี่ยต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้าอย่าลืม <laughs> แปรงฟันยังไม่ได้แปรงอะไรดูตรงอ่ะแปรงซะไปแปรงซะ อะไรนะขี้เกียจเหรอไม่ฟันกินแมง แมงกินฟัน
เอ้ยเป็นอะไรเนี่ยพี่ฟิล์ม โอ้ยตอนนี้นะกระทงพวกเราก็เสร็จแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วครับทุกคนครับผม
นี่นะบอกเลยของโฟกัสนะกระทงสวย สวย
ของฟิล์มสวยกอไก่ล้านตัว
ของโฟกัสกอไก่10 ล้านตัว
โมกันพูดไปแล้วเมื่อกี้ไม่มีทางแก้คืนมาพร้อมหรือยัง่
นี
หนึ่ง
2 3
นี่นะของผมคือเป็นดอกไม้สวยนะอันนี้คือฟิล์มบอกเลยนะว่าฟิล์มเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยนะเพื่อให้ทุกคนดูเนี่ยนะส่วนฐานก็ อันนี้ดูกว่าดูนี่ดีกว่านะทุกคนนี่เป็นไงล่ะของฟิล์มสวยไหมนะทุกคนแล้วของฟิล์มนะบอกเลยนะว่าไม่ได้มีแค่ดอกไม้นะยังมีอีกชั้นหนึ่ง
นี่ของโฟกัสนะ
เป็นไงล่ะและไม่ได้มีแค่ดอกไม้เพราะยังมีแกนกลางด้วยกระทงฟิล์ม
นี่นะของ นี่นะส่วนของโฟกัสอ่ะจะเป็นเป็ดนั่นเองก็จะเป็นเป็ดแบบสูงๆหน่อยนี่สวยไหมโฟกัสนะชอบมากภูมิใจมากเลย
แล้วกระทงฟิล์มนะไม่ใช่แค่ดอกไม้นะทุกคนเพราะว่ามันลอยได้ด้วย
เป็ดก็รอได้ โอเคงั้นเราไม่รอช้างั้นเดี๋ยวเราจะมาปักธูปกับเทียนกันเลยดีกว่า
นี่อันนี้เทียนอันนี้ธูปปักการกลายเป็น
อันนี้
ธูปเทียน I have a tube I have a เทียน
I have a เทียน ธูป and
ธูปเทียน
ธูป and เทียน
ธูปเทียน
ธูป and เทียน
no no ธูปเทียน
ธูป and เทียน
no ธูปเทียน โอเคเพื่อนๆชอบใครเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์มาเลยนะ
ใช่ค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะ
ที่ใต้คอมเมนต์น่ะนี่มองใต้คอมเมนต์ดิทุกคน
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบของใครก็อย่าลืมโหวตมาได้เลยนะคะ
มองใต้คอมเมนต์ดิ ทุกคน ทุกคนใต้คอมเมนต์น่ะฮะโหวตให้ของฟิล์มเข้าใจเปล่า
โฟกัส
ใต้คอมเมนต์
โฟกัส
โอ้ย เดี๋ยวเราไปลอยกันจริงๆดีกว่าเราจะลอยกันที่ไหนอะโฟกัส
ลอยกัน
ข้างหลังเราไง มาทุกคนเดี๋ยวเรานะครับจะมาเริ่มจุดไฟกันดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
และจากนั้นเราจะกินกันเลย
ไม่ใช่เราจะมา
Happy Birthday
ลอยกระทง
ต้องจับนี้ก่อน
จับธูปก่อน
แล้วเวลาเราจุดธูปเราห้ามเป่านะทุกคนเราต้องเขย่า เราห้ามใช้ปาก โอ้ยเนื้อ A5 นะทุกคนเดี๋ยวจับนิ้วก่อนว่าได้หรือยังนะทุกคน นี่โอเคกำลังดี
ให้ประกันหน่อย
โฟกัสพร้อมนะ ไฟแรงมากทุกคนอย่าใช้กันเองเด้อให้พ่อแม่ทำเด้อแล้วเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวลืมจุดเทียนลืมจุดเทียนจุดเทียนก่อน จุดแล้วกัดจุดตรงไหนดีจุดตรงโคนหรือว่าตรงข้างบนตรงนั้นนี่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงเทียนสิ
แล้วจุดกระทงได้ไหมจุดกระทงได้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องจุดกระทงโอเค
ไม่นี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วโหสีสวยมากต่อไป
ของฟิล์มสวยมากเลยอะ
จะมาเริ่มอธิษฐานกันก่อน
ได้เลยนะ อยากอธิษฐานไปที่มันนั้นกลับมา
อะไรอ่ะ
เธอฉันวันนี้เธออยู่ไกลแสนไกล ไม่โดนเทียนก็บุญแล้วนะเนี่ย
มาพร้อมแล้ว
ไปเด้อ นะ Happy New Year นะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุข
Happy New Year
ยังไม่ Happy New Year ยัง
ไปแล้วลอยแล้ว
ไปแล้ว
แข่งกันดีกว่าว่าจะแกกัน
เฮ้ยไปเลยไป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 ออกฟิล์มออกฟิล์มออกฟิล์มฟิล์มนำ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 ไปดิไปดิไปดิ นี่โกงด้วยนี่ เพื่อนๆลอยกระทงแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เก๊กทำไมจะเก๊กทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองตกน้ำตกท่าได้นะพี่ไม่ได้เป็นพี่หรอกพี่เป็นห่วงว้าย ไป
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน